สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับหมากฮอสม่วนๆครับ ระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่าครับมื้อนี้ เจอกันประจำ เชียร์หมากความเลยนะครับ สไตล์บ้านๆ ก็ไปแทรกกินทันทีครับ เซียนเฒ่าอุดครับ ซ้อนหลังขึ้นไปครับ แทรกขึ้นไปได้ครับ คนละตัวบ่ คนละตัวครับเซียนเฒ่า กินครับกินครับ นะครับพี่น้อง ขึ้นซ้ายไปก่อนครับ ครับ หมากกระจายเลยครับเนี่ย เซียนเฒ่าย่างมา ขึ้นไปครับ เซียนเฒ่าจะกินฟรีครับผม มีทางเดียวก็เส้นออกครับเพื่อเขาฮอตครับ เขาฮอตได้แท้แน่นอนมันครับ เส้นอาคุมนะครับผม ขึ้นไปบัดนี้ โอ้โห ขึ้นไปเขาฮอตแล้วครับ ก็ฮอตไฟแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะกินสองครับ ฉีกออกไปก่อนครับ เอากินไปครับ เอ็นครับ กินสองไม้แล้วครับ กินกันไปครับ เฒ่าสิหนีเข้าฮอตครับ วันนี้เราก็อ่านเลยครับ เข้าฮอตบ่ได้แน่นอน ว่าฮอตดักข้างหน้าไว้ครับผม นี่ก็เดินฮอตก่อน เล็งให้เข้าฮอตก่อนครับ เดี๋ยวบ่อยเข้าขึ้นมาครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิขาฮอตลำบากครับวันนี้ อ๋อทีนี้ เส้นเท้าก็จะเข้าฮอตนะ จังได๋พี่น้อง ลองซ่อนท้ายกันไปครับ เอามาแปลกๆเลยครับ ขาฮอตก็บ่ได้ครับผม ตัวขวา แง่ขึ้นไปครับผม ลองเบิ่งเราจะเลือกกินตัวใดครับ มาแล้วจะเลือกกินเลยครับ กินไปครับไม่เลือกกินครับ เลือกกินทั้งนี้ ครับ ฮอตสองครับผม ฮอตสอง ฮอตสองขาดนะครับเสี้ยนเถาแพ้แท้ครับ ขยับมาก่อนครับ ยับมาค้างฮอตไว้ครับ เสี้ยนเถาย่างมามุมครับ มา ยับฮอตเตรียมขานะครับผม ขาฮอตครับ หนีบ่ได้แล้วครับผม หาฮอตเลยครับ เอา หาฮอตเราบ่มีหยังนะครับ ชนะนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ พบกันใหม่กระดานหน้าครับ ขอบคุณครับ